สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วก๊อฟติงลี่เบสคาร์วันนี้ผมจะพามาดู Honda HR-V ปี สองพันสิบห้า ครับผม สีบรอนซ์ เทาที่อยู่ข้างหลังเราเลย อ่า ตัวนี้บอกเลยว่า สวย หรูหรามีสไตล์แน่นอน ไปเดี๋ยวผมพาไปดู โอเค นี่เป็นไงไฟตาโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟตาโปรเจคเตอร์ ตัว Honda HR-V ปี สิบห้า เครื่อง หนึ่งจุดแปด S ครับตัวนี้ อ่า เป็นตัว S มีมาพร้อมแม็ก อ่า เรามาดูกันเลย มาเร็วกันหน่อยเนาะ อ่า สีเดิมทั้งคันเลยนะ ผมบอกเลยคันนี้ มือสอง สวยๆเลย อ่า ดูภายในครับ อ่า มาครับตากล้องพาดูได้เลย ภายใน ว่าโอเคไหมอ่า ตัวนี้ภายในเป็นสีดำนะครับ เบาะหนังทั้งคัน โอเค มาพร้อมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยหรู แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเบรกมือที่เป็นแบบฟุตนะครับ เป็นก็คือเป็นระบบเบรกกดอย่างนี้ได้ อ่า ตัวนี้มาดูเลขไมล์กันครับว่าไมล์เท่าไหร่ นี่ เลยว่าวิ่งน้อยมาก อ่า หน้าปัดเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับ แอล อี ดี สีม่วงๆ สวยๆ อย่างนี้เลย เกน้ำมัน อ่า เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เก้าพันกิโลครับ คันนี้บอกเลยว่าวิ่งน้อยมากนะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มาพร้อมกับ multifunction ลดเสียงเพิ่มเสียงรับโทรได้ มีแตรตรงกลาง จอ จอมากับตัวรถนะครับ จอตัวนี้ อ่า แอร์เป็นแอร์ออโต้ครับผม เป็นแอร์ระบบออโต้เนาะ อ่า เป็นตุ่ม push start นะครับ สวยงามมาก อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ว่าด้านหลังจะกว้างแค่ไหน ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะหนังสีดำเลย สวยมาก เบาะเดิมนะครับ หนังเดิม นี่ สวยภายภายหลังเบาะหลังกว้าง สามารถพับเบาะได้เหมือนกันนะรุ่นนี้ เป็นตัว S อ่า ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นซันรูฟนะครับ ด้านบนจะเป็นซันรูฟแต่ตัวนี้เป็นตัว S ครับ เลยยังไม่เป็นซันรูฟสวยๆเลย อ่า เปิดฝาท้ายได้ครับ เป็นห้าประตู นี่ มาครับตากล้องมาดูด้านหลังบ้างเร็ว โอเค กว้างครับ ผมบอกเลยว่าด้านหลังนี่กว้างมาก เป็นไง สวยกันไหม ชอบไหม โดยรวมแล้วสวยมากเลยนะ ผมว่าสำหรับตัวรุ่นนี้ อุปกรณ์ ครบไหม เรามาดูกันว่าคันนี้ครบไหมอุปกรณ์ นี่ เครื่องมือครับ เครื่องมือแม่แรงครบนะครับ ใหม่ๆเลย บอกเลยว่ารถใหม่ๆเลยคันนี้ ปีสิบห้าอ่ายางอะไหล่อยู่ครบ สวยครับด้านหลัง เป็นไงครับคันนี้ผมบอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นต้นๆครับ อ่าสวยๆเลย นี่ ชอบหรือยังไงทักเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างสวยแค่ไหนอ่าภายนอกภายในเราเห็นแล้ว มาดูครับว่าเครื่องยนต์สวยไหม สะอาดไหม เป็นไง เครื่อง หนึ่งจุดแปด ครับตัวนี้ตัว S ของเครื่อง หนึ่งจุดแปด สวยมากเลย เงียบเสียงไม่มีเลยนะ เสียงเงียบมากสวยๆอ่าน็อตเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะผมบอกเลยนี่สีเดิมทั้งคัน นี่เป็นไง อ่า ด้านบน บอกเลยว่าคันนี้นี่สวยๆเลยครับผมบอกเลย น่าจับไปใช้มากแล้วรถวิ่งน้อยมากเลยครับไม่แค่หนึ่งแสนกิโลเอง บอกเลยว่าคันนี้ถ้าใครได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มครับแล้วก็ใช้กันยาวๆเลยไม่ต้องกังวลเรื่องขับไปซ่อมไปแน่นอนครับที่นี่ครับติงลี่เบสคาร์ติดขนส่งบางปูครับและทักกันมาได้เลยนะครับ ทักกันมาได้เลยแล้วพบกันครับว่าผมจะมารีวิวคันไหนอีกสวัสดีครับ